สวัสดีค่ะ ฉันคือครูพละคนใหม่ ฉันชื่อหลี่หลิน ต่อไปนี้ฉันจะมาสอนแทนครูจาง แล้วก็จะมาสอนพวกเธอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เธอสวยมาก ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ทำไมถึงมีครูคนใหม่ได้ ฉันก็ไม่รู้ จิ้งเฉินคุณมีข่าวอะไรบ้างไหม คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับโลกศิลปะการต่อสู้หรือเปล่า มันมีอยู่จริงๆนะ จางหยงก็มาจากโลกศิลปะการต่อสู้ด้วยเช่นกัน โลกศิลปะการต่อสู้เหรอ ฉันคิดว่ามันจะมีเพียงแค่ในโลกจินตนาการซะอีก
พวกเขาเป็นใครงั้นเหรอ
ไม่รู้สิ อยู่ๆพวกเขาก็โผล่มาที่นี่ พ่อของฉันบอกว่าฉันอาจจะถูกจับตามองจากพวกที่มาจากโลกศิลปะการต่อสู้ก็ได้ เขาจึงบอกให้ฉันระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้น ฮะ ครูหลิน เธอมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่รู้
ฉันเข้าใจนะ ว่าพวกเธอสนใจโลกศิลปะการต่อสู้เป็นพิเศษ
ครู ระวังข้างหลัง
เหิม
เอ๊ะ
ระวังให้ดีล่ะ
คงไม่ใช่ครูธรรมดาแล้วล่ะ คุณเห็นวิธีการจับลูกบอลของเธอหรือเปล่า ฉันได้ตรวจสอบที่นี่อย่างละเอียดแล้ว ไม่มีอะไร คุณคิดยังไงล่ะ ฉันสามารถขอให้เพื่อนบางคนในสมาคมช่วยตรวจสอบด้วยได้ไหม ไม่ได้นะ แค่ขอให้ใครสักคนเฝ้าติดตามเธอก็พอ หงเหลียน
นายท่าน เกิดเหตุตอนคุ้มกันคนหลงหลงกลับบ้าน
เกิดอะไรขึ้น
เกิดเหตุลอบฆ่าฉัน พวกเขาพาหลงหลงหนีไปแล้ว
พี่เหลียว คนของคุณจะทำงานล้มเหลวอีกไหม ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันส่งคนที่เก่งที่สุดในสมาคมไปแล้ว ถ้าหากเย่จิ้งเฉินมาช้าแล้วก็ เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้ว ฉันจะให้คนไปส่งคุณ ยังไม่มีข่าวหลิวติงหลงเหรอ ยังเลย หมอบอกว่าเธอก็แค่ต้องพักผ่อนให้มากกว่านี้ ไม่มีอะไรร้ายแรง นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว แต่ฉันพบสิ่งนี้ รู้ข่าวเกี่ยวกับหลงหลงบ้างไหม เหิม นี่คือหลิวติงหลง และนี่ก็คือครูหลินนี่ หลิวติงหลง ไม่เจอกันนานนะ เย่จิ้งเฉิน นี่เป็นเรื่องระหว่างคุณกับฉัน ไม่ควรที่จะเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง แค่เรางั้นเหรอ ฉันอยากให้คุณมาที่ชิงหลง ถ้าหากว่าคุณตุกติกแล้วก็ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันจะปล่อยแฟนของคุณไปดีหรือเปล่า คุณมีเวลา 15 นาที ถ้าหลังจาก 15 นาทีไปแล้ว คุณยังไม่มา ฉันคงจะต้องทำลายใบหน้าของเธอแล้วนะ แต่ถ้าหากคุณยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้วแล้วก็ ฉันอาจจะใจดีปล่อยให้คุณกับสมาคมของคุณไปก็ได้ คุณจะทำอะไรฮะ เฮ้ย หากมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับฉัน อูยางจะเป็นหัวหน้าสมาคมคนต่อไป บอกตีเฟิงและพี่น้องในสมาคมของเราด้วยว่านี่เป็นคำสั่งของฉัน ฉันจะไปพบเขาคนเดียว อย่าตามฉันมาล่ะ เสี่ยวหลง คอยสืบความสัมพันธ์ระหว่างครูหลินกับสมาคมเดซี่ต่อไป
15 นาทีผ่านไป
เหิม พี่เหลียวหมดเวลาแล้ว
ฮะ
ส่งเธอมาให้ฉัน เหิม จะยอมทำตามใช่ไหม ถ้าฉันอยากให้คุณตาย คุณจะยอมไหมล่ะ คุณต้องการอะไร ส่งเธอมาให้ฉัน แล้วฉันจะยอมทำทุกอย่าง
อย่าทำแบบนั้นนะ ไม่ได้นะ
ปล่อยเธอไป แล้วฉันจะฆ่าตัวตายทันที ฆ่าตัวตายเหรอ ถ้าเราปล่อยเธอไป คุณจะฆ่าตัวตายใช่ไหม เย่ เย่จิ้งเฉิน ถ้ายังกล้าขยับ ฉันจะกรีดใบหน้าที่สวยงามนี้ซะ เย่ ให้เขามีชีวิตอยู่ หัวหน้าจะฆ่าเขาเอง
ฉันไม่สามารถปล่อยให้เขาตายแบบนี้ได้ ถ้าหากว่าความตายของฉันสามารถแลกชีวิตได้แล้วก็
หงเหลียน คุณยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
หลงหลงคุณได้โปรดรักษาชีวิตด้วย ถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ ฉันกับนายท่านก็คงไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้
หงเหลียน
นายท่าน เราต้องออกไปแล้ว
ฮะ รีบฆ่าพวกมัน หงเหลียน
<laughs> ทั้งหมดนี่มันเป็นความผิดของฉัน ฉันไม่สามารถปกป้องคุณหลงหลงได้ ฉันจะต้องช่วยเธอให้ได้ทุกครั้ง พวกเขาอยู่ที่นี่
ทำไมเธอไม่อยู่โรงพยาบาลล่ะ ฉันบอกแล้วว่าไม่ให้มีใครตามฉันมา เหิม ย่า
นายท่านระวัง พวกเขาเป็นนินจาระดับสูง พวกเขาทั้งหมดนั้นแข็งแกร่งกว่าฉันมาก
ฉันจำได้ว่าคนเหล่านี้เป็นคนของสมาคมเดซี่ คนที่ออกคำสั่งได้ก็มีแต่ลูกสาวหัวหน้าสมาคมเท่านั้น แล้วเธอก็ไม่ได้ใกล้ชิดกับหลิวติงหลงมาก เหตุใดเธอถึงช่วยเขาล่ะ เหิม แต่ฉันมีสิ่งนี้ นี่คือหลิวติงหลง ส่วนนี่ก็คือครูหลิน ย่า
ห้องเรียน
เออ เฮ้อ เออ พี่เหลียว พี่หมาไม่ต้องกังวล หลังจากวันพรุ่งนี้จะไม่มีเย่จิ้งเฉินในโลกใบนี้อีกแล้ว นินจาของเราได้รู้วิธีการเล่นงานพวกเขาแล้ว หืม ฆ่ามัน ย่า ฉันชื่อฉีหลิน หัวหน้าสมาคมชั่วคราวอูหยาง ได้ส่งฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ เหิม เฮ้อ ฉันพร้อมแล้วสำหรับคำสั่งของคุณ ฆ่าพวกมันทั้งหมด พี่เหลียวนี่มัน ย่า ไม่ต้องกังวล พวกเราสูญเสียเพียงแค่เล็กน้อย ฉันจะปิดพื้นที่นี้ ในขณะเดียวกัน ฉันไม่เชื่อว่ากองกำลังของเราจะไม่สามารถฆ่าพวกเขาได้ มีอะไร หัวหน้าสมาคมจิ้งเหมามาหนีเร็ว เขาเป็นหนึ่งในคนที่ปิดล็อกพื้นที่ ฮะ หยุดพวกเขาซะ อย่าปล่อยให้พวกเขาเข้ามาทำร้ายหัวหน้าได้ เอ้ย ฆ่ามัน ตอนนี้พวกเราควรถอยกลับดีไหม ฆ่ามัน เย่จิ้งเฉิน ครั้งนี้แกอาจจะหนีไปได้ แต่ครั้งหน้าแกไม่รอดแน่ เหิมอ้า หงเหลียน คุณ
คราวหน้าจะไม่มีอีกแล้ว หลิวติงหลง
ในตอนเย็นวันนั้นต้องขอบคุณหงเหลียนพี่น้องของเขาและก็สมาคมจิ้งเหมาที่ทำให้ฉันกับหลงหลงสามารถรอดชีวิตมาได้หลิวติงหลงกับพวกของเขาก็ถูกฆ่าตายไปจนหมดอย่างไรก็ตามหมาจุนเจียได้หนีไปแล้ว
เย่จิ้งเฉิน
ฉันกำลังรออยู่เลย
ตอนนี้ก็ค่อนข้างสายแล้วนะ เธอกำลังรอแฟนสาวของเธออยู่ละสิ
ฉันได้เจอเพื่อนที่น่าสนใจคนหนึ่งแล้วเขาก็อยากจะเจอคุณมากๆ
ฮะ หงเหลียน ไม่เจอกันนานเลยนะ คิดถึงจังเลย เธอรู้ว่าฉันเป็นใครมานานแค่ไหนแล้ว
ไม่นานฉันก็เพิ่งรู้ว่าคุณเป็นลูกสาวของหัวหน้าสมาคมเดซี่
ฉันคิดว่าเธอตายไปแล้ว โดยไม่คาดคิดว่าไม่เพียงยังไม่ตาย แต่ว่าเธอยังทรยศสมาคมเดซี่ด้วย คุณต้องการอะไร
<laughs> บอกฉันมาทำไมสมาคมของคุณต้องการที่จะฆ่าฉันทั้งที่ฉันก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากพวกคุณ
หัวหน้าของฉันต้องการจะจัดการเธอ ฉันจะบอกคุณก็ได้ ถ้าคุณจับฉันได้นะ
ใช้ได้
ฉันจะเล่นกับเธอเอง หงเหลียน เธอคิดว่าเธอจะจับฉันได้ไหม ฮึ เย่อ ที่ผ่านมาเธอไม่สามารถทำอะไรฉันได้เลย แล้วตอนนี้เธอคิดว่าเธอจะทำอะไรฉันได้เหรอ ย่า เธอมันอ่อนแอเกินไป หงเหลียน ฮะ เธอแพ้แล้วล่ะ
หลี่หลินตอนนี้คุณจะตอบคำถามของฉันได้หรือยังคูหลิน
นี่คือทั้งหมดที่ฉันจะเล่า หลังจากที่สมาคมหัวกะโหลกแห่งความตายล่มสลายไป พ่อของฉันซึ่งเป็นหัวหน้าสมาคมเดซี่ กับสมาคมหลงเซิน และสมาคมหลงเทียน พวกเขาต้องการแบ่งพื้นที่นี้ออกเป็น3ส่วน แต่สมาคมจิ้งเหมาก็คอยขัดขวางเราอยู่เสมอ นั่นเป็นเหตุผลที่เราจะต้องกำจัดคุณทิ้งซะเมื่อฉันรู้ว่าหลิวติงหลงและหมาเทียนเจียก็ต้องการที่จะจัดการคุณ ฉันจึงได้ติดต่อกับพวกเขาเพื่อที่จะลักพาตัวมู่หลงหลง น่าเสียดายที่คุณนั้นหนีออกมาได้ นายท่าน ถ้าหากว่าคุณเชื่อในตัวฉัน ให้เวลาฉันอีก10 วัน ฉันสามารถที่จะเปลี่ยนเธอให้มาเป็นพรรคพวกของคุณได้
เธอคือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวของหลงหลงและเธอก็ยังเป็นลูกสาวของหัวหน้าสมาคมเดซี่เธอก็คงยังมีประโยชน์อยู่เอาละให้เธอดูแลในที่สุดฉันก็พบคุณรีบไปกันเถอะเราเกิดปัญหาใหญ่แล้วจิ้งเฉินพวกเขาทำอะไรเฟยเฟยกับเสี่ยวหลิงเกิดอะไรขึ้นฉันจะยุติเรื่องสมาคมเดซี่สักพักหนึ่งเฟยเฟยเสี่ยวหลิงเหิมนี่ใครกันวางอาวุธในมือคุณลงซะเราพบรอยแผลจากการถูกแทงบนร่างกายของผู้หญิงเป็นจำนวนมาก <laughs> รับทราบแล้วจับกุมผู้กระทำความผิดหากมีการขัดขืนอนุญาตให้ยิงได้ฮัลโหลทั้งหมดเป็นไปได้ด้วยดีขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของคุณนะผู้บัญชาการหยางจางลั่ว เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เทียน ฉันเข้าใจแล้ว คุณสามารถเชื่อถือเราได้ ผู้บัญชาการจาง ฉันไม่ได้สนใจเรื่องเงิน และฉันก็ไม่ได้สนใจเรื่องหุ้น 70% นั้นด้วย หากเราทำสำเร็จแล้ว หุ้นของซินหยุนคอร์ปอเรชั่นจะเป็นอย่างไร เราก็เพียงแค่จัดการกับเซิงหง และผู้บังคับบัญชาก้วนโม่เฟิง ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของคุณ รวมไปถึงผู้กำกับสู้ เมืองนี้ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของเราในไม่ช้า ฉันหวังว่าเราจะร่วมมือกันได้อย่างราบรื่น ฉันก็คิดเช่นนั้น ผู้พิพากษาจริง เรามีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเย่จิ้งเฉินเป็นคนฆ่าเธอ ตามข้อกฎหมายแล้ว ผู้กระทำความผิดเย่จิ้งเฉินต้องอยู่ในคุกเป็นเวลา10 ปี ลูกเจี๊ยบมาอีกตัวแล้ว ร่างกายนี้ก็ไม่เลว ฉันชอบเขานะ คุณต้องการจะเล่นกับพวกเราไหม แล้วจะได้รับความสนุกสนานจากเราอีกมากมาย ได้เลย ฉันจะเล่นกับพวกคุณเอง หยุดนะ เจ้าหนุ่ม ฉันจะสั่งสอนพวกเขาเอง หยุดที เหิม พวกเขาสมควรได้รับมัน คุณอย่าได้เข้ามายุ่งกับเรื่องของฉันเลย หรืออีกอย่างก็คือ ฉันไม่สามารถพูดได้ว่า ฉันจะไม่ทำอะไรกับคุณ เด็กน้อย ช่างน่าสนใจจริงๆ คุณชื่ออะไร เย่จิ้งเฉิน ฉันคือเนี่ยหยาเจียง ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย ฉันเคยเป็นลูกน้องของพี่หู ฉันได้ยินเรื่องราวของคุณมาจากเขา คุณเป็นหัวหน้าสมาคมจิ้งเหมา เย่จิ้งเฉินใช่ไหม ใช่แล้ว เป็นลูกน้องของเสี่ยวหูงั้นเหรอ ใช่แล้ว โปรดให้ฉันจัดการกับพวกเขาแทน เอาล่ะ ตอนนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำยังไงกับพวกเขา คนที่ชื่อหวังกัวซ่ง เขาแข็งแกร่งมาก ใครเป็นผู้คุมที่นี่งั้นเหรอ แต่คุณอยู่ที่นี่แล้ว ฉันเดาได้ว่าความสุขของเขากำลังจะจบลงในไม่ช้า แต่ว่าคุณจะต้องรู้ว่ามีกลุ่มคนที่แตกต่างกันมากมายอยู่ที่นี่ เขาไม่ใช่ผู้คุมเพียงคนเดียว เขาสามารถจะกลั่นแกล้งใครก็ได้ ที่ไม่มีผู้นำอย่างเช่นเรา เฮ้ พี่ชาย ฉันได้พบคุณอีกครั้งแล้ว เหิม ลั่วเปยหู คุณกล้าพูดแบบนั้นกับฉันงั้นเหรอ ไปให้พ้น ฉันไม่อยากเจอคุณ ไปให้พ้น นี่คือน้องชายคนใหม่ของเรางั้นเหรอ เฮ้ย ต้องการจะเข้าร่วมทีมของฉันไหม จะไม่มีใครสามารถรังแกคุณได้ ถ้าหากคุณมีฉันเป็นผู้นำ ก็แค่เด็กโง่ที่ตัวใหญ่ ยังด้อยกว่าเสี่ยวหูอยู่มาก เหิม หยุดนะ คุณเข้าใจไหม ที่นี่ไม่มีใครสามารถขัดคำสั่งลูกพี่ได้ เหิม ย่า ไอเด็กน้อย แกไม่ได้ยินหรือไง อยากตายหรือไง คนที่พูดแบบนี้กับฉัน พวกเขาตายหมดแล้ว แก เหิม เกิดอะไรขึ้น นี่มันหมายความว่ายังไง ฉันเห็นว่าคุณต่อยเขา จะเป็นไปได้ยังไง เขาตัวใหญ่มากขนาดนี้ ฉันจะสามารถเอาชนะเขาได้งั้นเหรอ คุณพูดอะไรตลกมากเลยนะ อยู่ๆเขาก็ล้มลงกับพื้น เกิดอะไรขึ้นกับเขา มันน่ากลัวมากเลยนะ เขาอาจจะประมาทลื่นล้มก็ได้ ใช่แล้วเขาล้มลงเอง ใช่ใช่ฉันก็ไม่เห็นว่าเด็กคนนี้จะต่อยอะไรเขาเลย เฮ้อ พวกคุณพาเขาไปที่ห้องพยาบาล อย่าปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก มิฉะนั้นพวกคุณจะถูกคุมขังในกรง เฮ้ย พี่เฉิน เขาเป็นหัวหน้าสมาคมจิ้งเหมา เย่จิ้งเฉิน และเขาก็เป็นผู้นำของฉันด้วย อย่าได้แกล้งเขาอีก นี่ยะ เขาเป็นใคร เขาคือเย่จิ้งเฉิน ฮาวเทียน แม้ว่าตอนนี้เย่จิ้งเฉินจะอยู่ในคุก หากเขารู้ว่าเราทำอะไรลงไป ฉันกลัวว่าเขาจะตามมาหาเราเพื่อแก้แค้น ลุงเต๋อ ฉันได้เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว เขาจะไม่รอดออกจากคุกมาแบบมีชีวิต หืม ฉันจัดมือสังหารไปแล้ว เขาไม่สามารถมีชีวิตรอดออกมาได้ เย่จิ้งเฉิน คุณต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อเราใช่ไหม เขาเป็นผู้คุมในเรือนจำนี้เหรอ หวังกัวซ่ง ฉันได้ให้เงินคุณไปแล้ว ทำไมคุณถึงกลับมาอีก เย่จิ้งเฉินไม่ได้ให้เงินฉัน ฉันก็เลยกลับมาเอาชีวิตเขา อ้า ฉันไม่ดีใจเลยที่ได้พบคุณ ทำไมคุณถึงรู้จักชื่อฉันล่ะ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ใครส่งคุณมาฆ่าฉัน คุณกำลังจะพูดว่าคนที่ทำให้ฉันเป็นนักโทษก็คือ ตงหาวเทียนใช่ไหม ตงหาวเทียนขอให้ฉันมาดูแลคุณเป็นอย่างดี เพราะว่าคุณกำลังจะตาย เรามีสองตัวเลือกให้คุณ คุณฆ่าตัวตายเอง หรือว่าให้เราฆ่าคุณ คุณชอบแบบไหนล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ ฉันมีทางเลือกอื่น เฮ้อย่า ฆ่าเขา ฆ่าทั้งหมด ย่า ตายซะ เหิม อ้า บอกฉันมา ฉันไม่รู้ เขาช่วยชีวิตฉันไว้ แม้ว่าฉันจะรู้ฉันก็ไม่บอกคุณ ตงหาวเทียนต้องการอะไร เหิม เนื่องจากคุณอยู่ใกล้กับจางหง และความขัดแย้งระหว่างคุณกับตงหาวเทียน เขาเลยต้องการกำจัดคุณ ฉันจะบอกว่าเมื่อเร็วๆมานี้ เขาค่อนข้างใกล้ชิดกับลั่วหมิงไห่ แล้วก็ชูลี่ตี ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาต้องการร่วมงานกับผู้กำกับจาง แล้วก็ผู้บัญชาการกั้วโม่เฟิง เพื่อที่จะได้เป็นผู้ควบคุมเมืองนี้ ฉันเข้าใจแล้ว ตอนนี้คุณก็ตายได้ จัดการกับร่างเขาซะ คุณคุ้นเคยกับเรือนจำนี้มากใช่ไหม การฆ่าคนในเรือนจำจะถูกตรวจพบในไม่ช้า คุณอาจจะได้รับโทษประหารชีวิต ก่อนที่ฉันจะตาย ฉันจะต้องฆ่าตงหาวเทียน พี่เย่ คุณต้องการจะทำอะไร ดังนั้นฉันต้องการจะแหกคุกออกไป